ผมชื่อนิกนะฮะ เป็นคนอังกฤษ
เจนนิเฟอร์ อิเนสเทเลอร์นะคะ ชื่อเล่นก็น้องเจนค่ะ
ก็ชอบเมืองไทยแล้วก็เรียนภาษาเรียนวัฒนธรรมรู้วัฒนธรรมแล้วก็ตัดสินใจว่าจะกลับมาที่นี่
รู้สึกว่าภาษาอีสานนี่เป็นสิ่งที่ทำให้เราเติบโตได้ดี ได้รู้จักคนหลายมากขึ้น เข้าถึงคนง่ายขึ้น
ผมชอบคุยกับคนอยู่บ้านนอก เข้าใจง่าย ซื่อใจดี
เรารู้ว่าทั้งคุณพ่อทั้งคุณแม่มีความรู้เรื่องการเกษตรเยอะมาก
ดินก็เป็นมรดกที่เราสามารถทำไว้ให้ลูกให้หลาน ก็ต้องคิดถึงคุณภาพของอาหาร มีความสุขด้วยในการดูแลต้นไม้และการดูแลผลไม้หรือเลี้ยงสัตว์
เราโชคดีที่แบบว่าคุณครูอยู่ไม่ไกลตัวเลย <laughs> เหมือนเดินกับ Google
ปลูกผักอยู่ในดินนี้ไม่ต้องใช้ปุ๋ยไม่ต้องใช้ยาอะไรเลยหมูของเราแทบจะไม่มีมันเพราะว่ามันวิ่งตลอด
ต้นอะไรอะคะ
ยางนาครับ
สุขภาพที่ดีในระยะยาวเนี่ยเผื่อแผ่ให้คนอื่นได้ด้วยค่ะ
แต่จริงๆแล้วเกษตรกรต้องมีทักษะหลายด้าน แต่จะเริ่มต้นยังไง และก็จะเป็นไปได้ไหมที่จะประกอบอาชีพอันนี้
งานที่การเกษตรเนี่ยมันจะเหนื่อยทั้งกายและใจ แต่ในขณะเดียวกันมันก็สร้างคุณภาพชีวิตแล้วก็ความสุขได้ดีมากค่ะ
เราต้องสนับสนุนให้รุ่นใหม่เข้าใจนี้แล้วก็เห็นโอกาส
เครื่องมือที่ดีที่สุดในตอนนี้คือโซเชียลมีเดียเป็นเครื่องมือที่ทำให้เกษตรกรเนี่ยสามารถขายให้ผู้บริโภคได้โดยตรง
ประเทศไทยองค์ความรู้ wisdom นะเกี่ยวกับการเกษตรมีเยอะมาก ไม่มีบ้านไม่มีอะไรที่อังกฤษก็อยู่ที่นี่ครับ <laughs> สงสัยถึงตายแล้ว
ประเทศไทยเรามีดีอยู่แล้ว แล้วมีครบทุกอย่างด้วย